สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้าน EP ที่ 688 ค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องปัญญาพระบ้าน EP ที่ 688 กันนะคะ
วันนี้หนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บและแท้เดิมมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมกันทั้งหมด 26 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ น้องจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 วันนี้นะคะ เป็นสร้อยหยกเขียวนะคะ ของเจ้าแม่กวนอิมค่ะ หมายเลขที่ 10 นะคะ เป็นกวนอูนะคะ เป็นหยกเขียวเช่นกันนะคะ สายวังหน้าค่ะ หรือจะเป็นหมายเลขที่ 2 หมายเลขที่ 3 หมายเลขที่ 4 นะคะ เป็นพระงานสายประกวดที่ได้รับรางวัลนะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเกียรตินิยมค่ะ หมายเลขที่ 13 14 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นองค์นี้นะคะ ก็จะแกะสลักมาด้วยเขาควายเผือกนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ มีรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ หมายเลข 14 ก็จะเป็นเสือนะคะ พี่ๆเขี้ยวเสือนะคะ นี่ค่ะ แกะมาสลักมาจากเขาควายเผือกนะคะ ท่านใดสนใจวันนี้อยู่รอรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดกันค่ะพี่ๆสนใจรายการไหนให้แจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1เลยนะคะ หมายเลข1วันนี้นะคะพี่ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นสร้อยนะคะหยกเขียวของเจ้าแม่กวนอิมนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะนี่ค่ะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองเดิมๆนะคะ ท่านใดสายกรุวังหน้านะคะ ไม่พลาดนะคะพี่ๆ นี่ค่ะเป็นสร้อยเส้นยาวเลยนะคะ เส้นนี้นะคะหากพี่ๆท่านใดรับนะคะ น้องปล่อยแบ่งปันให้ที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะพี่ๆดูตรงสร้อยนะคะ เป็นเจ้าแม่กวนอิมค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังค่ะจะฝังนะคะ สมเด็จโตค่ะสายวังหน้านะคะ องค์หล่อโบราณท่านนะคะ แล้วก็มีหยกมณีแดงตรงนี้นะคะพี่ๆเป็นพลอยแดงนะคะงดงามค่ะ สายวังหน้าท่านใดรับนะคะหยกเขียวเจ้าแม่กวนอิมรายการนี้น้องปล่อยให้550 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับหมายเลข1นะคะ ต่อมาค่ะเป็นรายการที่2ค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ หลังเตารีดใหญ่ค่ะ เนื้อโลหะผสมนะคะ ปี 2505 วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ เป็นพระหลวงพ่อทวดนะคะพี่ เป็นงานประกวดปี 60 นะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้น้องปล่อยให้ที่ 650 บาทค่ะ 650 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เป็นหลังเตารีดใหญ่นะคะพี่ๆดูนะคะคราบนะคะ คราบขี้เบานะคะพี่ๆขึ้นตามซอกองค์พระเต็มเลยนะคะ องค์เก่าองค์งามค่ะฐานดอกบัว2ชั้นนะคะ หน้าตาหลวงพ่อทวดท่านชัดค่ะ ถึงมือพี่ๆในสภาพองค์สวยสมบูรณ์ 100% แน่นอนค่ะ ท่านใดที่ไม่ทันใน EP ก่อนๆนะคะ พี่เก็บองค์นี้ได้เลยนะคะ เป็นหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่ค่ะ ได้รับพร้อมใบประกาศเลยนะคะ หมายเลข2ค่ะ น้องปล่อยให้นะคะ วันนี้ที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมากันที่หมายเลข3กันบ้างนะคะ รายการนี้เป็นพระปิดตายันเข่าม้วนนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมค่ะ วัดหนังราชวรวิหารกรุงเทพมหานครนะคะ ประเภทเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะผสมนะคะพี่ๆปิดตายันนะคะ เข่าม้วนของหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการนี้ปล่อยให้ที่650 บาทค่ะ650 บาทนะคะพี่ๆเป็นเนื้อโลหะผสมเป็นองค์หล่อโบราณนะคะ นี่ค่ะ เป็นยันเข่าม้วนนะคะพี่ๆปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ กรุงเทพนะคะ เป็นวัดหนังนะคะพี่วัดหนังนะคะ องค์นี้ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะพี่ๆนี่ค่ะเป็นพระปิดตานะคะ พิมพ์สองหน้าเลยนะคะ เป็นยันเข่าม้วนนะคะ วัดหนังค่ะ ท่านได้รับรายการนี้นะคะ น้องปล่อยให้ที่650 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่650 บาทค่ะ ท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ หากเห็นแล้วชอบเห็นแล้วถูกใจศรัทธานะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะพี่ ท่านใดไววันนี้ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นชมรมพระเครื่องไทยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่4ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ รุ่นอินโดจีนค่ะ เนื้อโลหะผสมนะคะ วัดสุทัศน์กรุงเทพมหานครนะคะ รายการนี้ปล่อยแบ่งปันให้ที่650 บาทค่ะ650 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เป็นรุ่นอินโดจีนนะคะพี่วัดสุทัศน์นะคะ มาดูใต้ฐานนะคะพี่ๆมีโค้ดนะคะ ใต้ฐานก็จะตอกโค้ดลงยันนะคะ ได้รับรางวัลมานะคะเจ้าของเดิมเขานำไปซีลถุงแบบนี้เลยนะคะ พี่น้องได้แบ่งปันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่หนูเคารพรักนะคะ วันนี้ท่านเมตตาแบ่งปันมาให้3รายการค่ะ นี่ค่ะเป็นองค์หล่อนะคะ เนื้อโลหะผสมค่ะพี่ๆพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนนะคะ หน้าตาลายเส้นท่านชัดนะคะ เนื้อเดิมๆเลยนะคะพี่ๆอยู่ในถุงซีลนะคะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะรุ่นอินโดจีนค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะเนื้อโลหะผสมค่ะ รายการหมายเลข4วันนี้ท่านใดรับนะคะแคปรูปหน้าจอมาได้เลยนะคะหรือโทรเข้ามาสายด่วนสายตรงได้เลยนะคะพี่บ้านเขียวก็ add ID เข้ามาด้านบนได้เลยค่ะ นี่ค่ะแจ้งปิดเข้ามาได้เลยนะคะหมายเลข4วันนี้นะคะพระพุทธชินราชค่ะปล่อยแบ่งปันให้ที่650 บาทเท่านั้นเลยนะคะด้านหลังก็จะเป็นชมรม อนุรักษ์พระเครื่องไทยค่ะพี่ๆ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่5ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญอายุยืนค่ะของหลวงปู่ศรีนะคะพี่ๆเหรียญอายุยืนรายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบให้นะคะพี่ๆดูค่ะด้านข้างเลี่ยมให้นั่นเลยนะคะมีหมายเลขโค้ดด้วยนะคะเลขโค้ดรายการนี้นะคะ164ค่ะพี่164นะคะต้องขออภัยด้วยนะคะเป็นเหรียญอายุยืนของหลวงพ่อพัดค่ะ ปุญญกาโมนะคะวัดห้วยด่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะพี่ๆเหรียญนี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ พร้อมหมู่หัวให้พี่ๆท่านใดได้ไปบูชาขึ้นคอได้สวยๆค่ะเป็นเหรียญอายุยืนของหลวงพ่อพัดนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ นะคะหน้าตาท่านชัดนะคะลายเส้นคมสละสลวยงดงามค่ะแบ่งปันให้ดาวยี่พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะต่อมามากันที่หมายเลข6ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญนะคะของหลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะพี่หรือเรียกกันว่าเป็นเหรียญทรงหยดน้ำนะคะ เหรียญสวยค่ะพี่เนื้อทองแดงนะคะ เหรียญทรงหยดน้ำหากันยากนะคะด้านหน้าก็จะเป็นรูปของหลวงปู่ทิมครึ่งองค์นะคะพี่ๆนี่ค่ะ เหรียญทรงหยดน้ำมาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาเลยนะคะ ท่านใดได้ไปต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะรายการนี้ปล่อยให้ที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันอักขระท่านเต็มค่ะเป็นเลี่ยมนะคะพี่พร้อมเลี่ยมวันนี้ได้รับเหรียญที่พอพร้อมเลี่ยมค่ะหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ปิดได้ปิดนะคะพี่550 บาทค่ะต่อมามาที่หมายเลข7ค่ะองค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะวัดดอนยายหอมนะคะ หลวงพ่อเงินรุ่นแรกค่ะพี่เลี่ยมกรอบนะคะด้านบนจะอักขระไว้ว่าหลวงพ่อเงินนะคะลงยาสีแดงค่ะ ยาหลวงพ่อเงินนะคะวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมค่ะ ท่านใดรับองค์นี้แบ่งปันให้ที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ เป็นรุ่นแรกหลวงพ่อเงินดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่8ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกสร้างโบสถ์น้ำวัดป่าอุดมสมพรนะคะคณะศิษย์ ทหารอากาศนะคะสร้างถวายค่ะปี07นะคะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรเนื้ออัลปาก้านะคะพี่ นี่ค่ะเนื้ออัลปาก้านะคะ พร้อมห่วงเดิมๆนะคะพี่ๆจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ หน้าตาท่านชัดนะคะจมูกไม่บี้นะคะพี่ใบหูนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรายการนี้น้องปล่อยให้ที่500 บาทค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะพร้อมกล่องนะคะพี่ๆเป็นรุ่นแรกนะคะ10 ทอสร้างถวายปี07ค่ะ วัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครนะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่9ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เหรียญเนื้ออัลปาก้าเช่นกันนะคะพี่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ พี่ๆดูตรงซุ้มนะคะงดงามค่ะลายเส้นคมสละสลวยหน้าตานะคะคิ้วท่านโค้งงดงามเลยนะคะพี่ๆหน้าเหรียญท่านไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะพร้อมกล่องดูแลรักษาอย่างดีเลยนะคะท่านได้รับน้องปล่อยให้ที่500 บาทค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ พระพุทธชินราชนะคะรายการนี้ค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะ ต่อมามากันที่หมายเลขที่10ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นสร้อยเช่นกันนะคะพี่เป็นสายวังหน้าสายกรุวังหน้าของสมเด็จโตค่ะเป็นหยกเขียวนะคะองค์นี้นะคะด้านหน้าจะเป็นเทพเจ้ากวนอูนะคะพี่เทพเจ้ากวนอูนะคะ องค์ลงรักปิดทององค์งามเลยนะคะเป็นหยกเขียวสายวังหน้าค่ะเทพเจ้ากวนอูมาพร้อมสร้อยเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะพร้อมสร้อยเลยนะคะท่านได้รับเส้นนี้ปล่อยให้ที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะให้ดูด้านหลังกันนะคะพี่ๆนี่ค่ะจะฝังด้วยนะคะองค์หล่อโบราณของสมเด็จโตนะคะแล้วก็ด้านข้างนี่ก็จะเป็นเม็ดพลอยนะคะพี่ๆมณีแดงนะคะ ท่านใดรับเส้นนี้นะคะเทพเจ้ากวนอู550 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะมาที่หมายเลขที่11ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆหลวงพ่อปานนะคะพร้อมเลี่ยมเลยค่ะ หลวงพ่อปานวัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะคะ ท่านใดสนใจนะคะองค์นี้น้องปอยแบ่งปันให้ที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เหรียญท่านเก่าเดิมหลวงพ่อปานท่านเด่นเรื่องเสือนะคะพี่ๆต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่12ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญอายุยืนของหลวงปู่ศรีค่ะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะเลี่ยมกรอบลงยางามๆเลยนะคะรายการนี้ค่ะ อายุยืนของหลวงปู่ศรีนะคะ หน้าตาเหรียญหลวงพ่อท่านชัดนะคะหลวงปู่ศรีครึ่งองค์ค่ะพี่ๆ ให้ดูด้านหลังกันนะคะ หลวงปู่ศรีเป็นเหรียญปี17ค่ะ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะท่านใดรับรายการนี้น้องปล่อยให้ที่550บาทค่ะ550บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่13ค่ะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็น แกะสลักนะคะพี่ๆเป็นเขี้ยวหมูนะคะนี่ค่ะ แกะสลักมาจากเขาควายเผือกนะคะเป็นรูปหมูนะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะเครื่องรางวัตถุมงคลนะคะ ท่านใดรับรายการนี้นะคะน้องแบ่งปันให้ที่550บาทค่ะ550บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะแกะสลักมาจากเขาควายเผือกนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่14ค่ะ รายการนี้นะคะเขาควายเผือกเช่นกันนะคะแกะสลักเป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆนี่ค่ะมีเขี้ยวนะคะ2ตัวซ้อนกันนะคะ รายการนี้ท่านใดรับน้องปล่อยให้ที่550บาทค่ะ550บาทนะคะวันนี้ไม่รอช้านะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ นี่ค่ะฐานนะคะพี่ๆรอยจานพี่ๆดูนะคะยันอักขระท่านเต็มนะคะสายเครื่องรางสายวัตถุมงคลเป็นเขี้ยวเสือปากอ้านะคะแบ่งปันให้ค่ะที่550บาทเท่านั้นเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นหมายเลขที่15ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นค่ะ เหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ๆเลี่ยมสวยงดงามเลยนะคะให้พี่ๆได้เช่าบูชาได้เก็บกันค่ะ เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะหากันยากนานๆน้องถึงจะมีเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะพี่ๆท่านใดรับองค์นี้น้องปล่อยให้ที่550บาทเท่านั้นค่ะ550บาทเหรียญเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะ พระอาจารย์มั่นภูริโตนะคะพี่ๆภูริทัตโตนะคะ550บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะต่อมากันที่หมายเลขที่16ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นแหวนหลวงพ่อโสธรนะคะด้านหน้าจะลงยาสีน้ำเงินนะคะพี่ท่านใดที่ยังไม่ทันใน EP ก่อนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นแหวนหลวงพ่อโสธรด้านหน้าเป็นลงยาสีน้ำเงินค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะพี่ดูด้านข้างค่ะ เป็นแหวนเบอร์10นะคะพี่ๆแหวนเบอร์10นะคะ แหวนเบอร์10นะคะขออนุญาตขึ้นมือให้พี่ๆได้ชมกันนะคะท่านใดรับวงนี้นะคะน้องขอปล่อยแบ่งปันให้นะคะที่450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทนะคะแหวนเบอร์10ค่ะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่17นะคะ รายการนี้นะคะพี่หัวแหวนเป็นพญาครุฑนะคะนี่ค่ะเล่นแสงงดงามเลยนะคะพี่ๆหัวแหวนเป็นพญาครุฑนะคะพี่ๆดูนะคะ เมื่อสะท้อนกับแสงนะคะงดงามมากๆค่ะพญาครุฑองค์ใหญ่เลยนะคะ ด้านข้างค่ะเป็นแหวนไซส์เบอร์10เช่นกันนะคะ ท่านใดสนใจนะคะวงนี้ท่านใดรับน้องปล่อยให้นะคะที่450 บาทเท่านั้นเท่ากันค่ะ450 บาทนะพี่เวลาโดนแสงกระทบแสงงดงามค่ะเป็นหัวตัดนะคะด้านหน้าก็จะเป็นรูปพญาครุฑองค์ใหญ่เลยนะคะ450 บาทค่ะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่18ค่ะรายการนี้นะคะเป็นแหวนของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะแหวนเป็นแหวนเนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องนะคะ ท่านใดสนใจนะคะอยู่รอรับชมไปพร้อมๆกันค่ะ นี่ค่ะหัวแหวนนะคะก็จะเป็นหัวแหวนสี่เหลี่ยมตัดนะคะเป็นรูปของหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ วงแหวนเป็นเนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆนี่ค่ะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีโค้ดกงจักรของหลวงพ่อเกษมค่ะ วงนี้ท่านใดรับนะคะได้มาพร้อมกล่องเลยนะคะพี่งดงามมากๆค่ะขอปล่อยแบ่งปันให้ที่450 บาทเท่านั้นค่ะ450 บาทนะคะ ต่อมานะคะมาที่หมายเลขที่19ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นวัตถุมงคลนะคะครูบาเจ้าเกษมเขมโกค่ะรุ่นหน่วยรบนะคะลำปางค่ะ ด้านหน้านะคะพี่สังเกตนะคะมีโค้ดกงจักรค่ะ เนื้อกระไหล่ทองนะคะพี่ตรงหูห่วงตรงนี้นะคะก็จะเป็นโค้ดกงจักรเช่นกันนะคะหน้าตาองค์พระท่านชัดมากๆเลยนะคะพี่ดูดวงตาจมูกนะคะท่านได้รับน้องปล่อยให้ที่500 บาทค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะเหรียญกองพันนะคะพี่ๆ ครูบาเจ้าเกษมเขมโกรุ่นหน่วยรบค่ะปี17นะคะ รุ่นหน่วยรบนะคะ จังหวัดลำปางเหรียญนี้นะคะพร้อมกล่องค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่20ค่ะ องค์นี้นะคะเป็น เหรียญระฆังนะคะสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางเช่นกันค่ะรุ่นบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะคะปี37ค่ะ เหรียญนี้ท่านใดรับนะคะ ท่านใดศรัทธาหลวงพ่อเกษมนะคะ น้องปอยแบ่งปันให้ที่450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นนะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆนะคะขออนุญาตนำเหรียญออกมาให้กับพี่ๆได้ชมกันนะคะ ครูบาเจ้าเกษมเขมโกนะคะเหรียญทรงระฆังค่ะพร้อมห่วงห่วงเลยนะคะพี่ดูขอบตัดนะคะลายเส้นคมชัดเลยนะคะ ขอให้ท่านสำเร็จความปรารถนาด้วยประการทั้งปวงนะคะเหรียญปี37ค่ะ ท่านได้รับนะคะ450 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะเป็นหมายเลขที่21ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นตะกรุดนะคะพี่อยู่ในชุดชานหมากนะคะชุดเลี่ยมเก่าค่ะ ด้านในนะคะจะเป็นตะกรุดนะคะแล้วก็ห้อยด้วยเหรียญนะคะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงค่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะแล้วก็เป็นตะกรุดนะคะพี่ๆถักลวดเดิมๆเลยนะคะ เป็นตะกรุดมีสายสิญจน์มีผ้ายันท่านได้รับนะคะปล่อยให้ที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะนี่ค่ะด้านบนก็จะมีสายสิญจน์มีผ้ายันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่22ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะปุญญกาโมค่ะวัดห้วยด่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะเหรียญมหามงคลนะคะ168เหรียญมหามงคล168รุ่น2นะคะพี่ๆ เป็นเนื้อลงยานะคะสีแดงและสีน้ำเงินนะคะพี่ๆดูค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะตรงนี้ลงยาเต็มเลยนะคะวัดห้วยด่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่านได้รับเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะพี่ช่วงนี้เก็บได้เก็บนะคะราคาท่านยังไม่แรงนะคะแต่ว่าเก็บกันได้ในอนาคตราคาท่านไปไกลแน่นอนค่ะเหรียญมหามงคลเลข168ด้วยนะคะพี่หมายเลขโค้ด88นะคะหมายเลขโค้ด88ค่ะท่านได้รับเหรียญนี้นะคะน้องขอปล่อยแบ่งปันให้ที่450 บาทเท่านั้นเลยนะคะ450 บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่22นะคะเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่23ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเที่ยงค่ะ บ้านมีดีนะคะครบรอบ108ปีนะคะหลวงพ่อเที่ยงค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะพี่ๆดูนะคะหน้าเหรียญท่านชัดมากๆเลยนะคะถ่ายจากกล้องสดค่ะไม่ว่าจะดูมุมไหนเหรียญสวยนะคะลายเส้นคมนะคะพี่ดวงตาใบหูจมูกนะคะท่านได้รับน้องปล่อยให้นะคะที่450 บาทค่ะ 450 บาทนะคะ ท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการอย่างไรโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ หากสนใจหลายองค์น้องมีราคาพิเศษมีส่วนลดแบ่งปันให้กับพี่ๆแน่นอนค่ะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ เหรียญพ่อเที่ยงนะคะ นานๆหนูถึงจะมีมาได้แบ่งปันจับจองมาได้นะคะ ท่านใดรับนะคะ 450 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะมากันที่หมายเลขที่ 24 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ จังหวัดลำพูนค่ะพี่ๆเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ พระทางสายภาคเหนือนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ครูบาเจ้าศรีวิชัยค่ะ องค์นี้ปล่อยแบ่งปันให้ที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะพี่หากถูกใจศรัทธาองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านได้รับนะคะ 450 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 25 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกยกช่อฟ้านะคะ เป็นรุ่นสุดท้ายค่ะใบขี้เหล็กนะคะ ยันสวนนะคะพี่ๆหลวงปู่แพ้วปะวโรวัดรางมันนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะ เป็นรุ่นใบขี้เหล็กนะคะ เนื้อทองแดงค่ะ หลวงปู่แพ้วตัวหนังสืออักขระท่านชัดมีโค้ดนะคะพี่ๆนะคะหลวงปู่แพ้วหน้าตาท่านชัดมากๆเลยนะคะ เป็นเหรียญปลอดภัยใบขี้เหล็กนะคะ ท่านได้รับนะคะ 450 บาทเท่านั้นค่ะ 450 บาทนะคะ นี่ค่ะพิเศษนะคะ วัดรางมันนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะ รุ่นสุดท้ายค่ะเหรียญปลอดภัยนะคะ ท่านได้รับนะคะ 450 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ 26 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยเหรียญหลวงปู่หมุนทิติสีโรรุ่นเสาห้าค่ะ เหรียญกลมเนื้อทองแดงรมดำนะคะ วัดป่าหนองลมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วค่ะ เนื้อทองแดงรมดำสนิทเลยนะพี่งดงามค่ะหลวงปู่หมุนทิติสีโรนะคะ นี่ค่ะเป็นเหรียญกลมท่านหน้าตาท่านชัดนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆค่ะ แบ่งปันให้ที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทนะคะพี่ๆด้านหลังนะคะ เป็นถุงเงินถุงทองรวยๆนะคะ เสาห้าค่ะ วัดป่าหนองลมนะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นเหรียญปี 43 นะคะ ท่านใดรับนะคะ รายการนี้แบ่งปันให้ที่ 450 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ วันนี้สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ น้องจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ แล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ 0891927153 7153 089 192 7153 นะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้าน ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ น้องลงคลิปทุกๆวันเลยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะ ถูกใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ